สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านกำเนิดซาลอนนะคะก็ดิฉันช่างอูนะคะ
มีจ่ายตังค์จ่ายตังค์ก่อนลูกค้า
วันนี้นะคะจะมาตัดผมให้น้องชื่ออะไรคะ
คนมันรอเยอะ ไม่เอา
ชื่ออาร์ตนะคะก็คือได้ขออนุญาตลูกค้านะคะจริงๆนะคะเพื่อถ่ายทำวิดีโอนะคะเผยแพร่ในช่อง
อยู่ที่ คือ บางคนไม่มีบัญชีอะ
YouTube นะคะกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะคะ
มีแต่ยาเนี่ยประจำวัน
น้องอาร์ตนะคะมาตัดผม
แล้วจะไงทีนี้เขาก็อยากจะได้เงินกลับมา
จะให้ตรงเนี้ย ด้านข้างนะคะไม่ให้มันบวมนะคะเราก็จะไถเป็นเหมือนพวก undercut
ใช่ไหม มอบหมายให้เธอจ่าย เธอก็ต้องแบบหาเงินสดจ่ายเขาอยู่ดี
นะคะ
เดี๋ยววันหน้าเอาเงินสด
ขึ้นไป นะคะ
ใส่บัญชี
เราก็ดูเลยความยาว
เอาไว้
ความสูงตรงเนี้ยเท่ากันไหมอ่ะด้านนี้มันสูงไปนิดนึงเราก็จะเอาลงนิดนึง
แบงค์ 20 แบงค์ 10แบงค์100
เอาลงนิดนึง
แบงค์ล้วนเลย
นะคะ
ถึงเวลาจับจ่ายจับจ่ายจ่ายจ่ายดีไหม
โอเคเท่ากันแล้ว
ไม่บอกโอนเงินมาพูด
ด้านหลังเราก็จะไถเป็นลักษณะรองทรงสูงนะคะธรรมชาตินะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ไม่ใช่
นะคะ
มี
ก็
ใคร
ใช้ไฟรองเบอร์3 นะคะ
ไม่มีเงินสดเยอะหรอกแต่ออกบัตร
ก็ไปเอาแบบมา
ไถขึ้นไปเลยเปิดไม่ให้มันป่องนะเพราะว่าน้องอาร์ตเนี่ย
ไม่มีแบบ ให้กระเป๋า
ลักษณะมีเนื้อเจ้าเนื้อนะคะให้เราไถ
เวลาแบกไป
เดี๋ยวจะเอาไป
ขึ้นไปเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยว
ช่วงรอยต่อระวังนะคะให้เราไถแล้วก็เผยๆปัตเตอร์เลียนขึ้นนิดนึง
ไหม
ไถให้มันเชื่อมด้านหลังแค่นั้นเองตรงรอยเชื่อมตรงเนี้ยนะคะที่
ไม่รู้จะเป็นอะไร เดี๋ยว 10แบงค์20
หลายๆคนเนี่ย
แล้วก็ตักขวด
ทำไม่ค่อยได้
ตาไม่ต้องถือเองแล้ว
นะคะ
แบกเอง งานมันเยอะ
ทีนี้ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้ ตรงรากไซนี่พี่ออกได้ไหมเนาะเดี๋ยวพี่แต่งให้ใหม่นะคะมันยาวมันไม่ผ่าน ให้เราตะแคงนะคะแบตเตอรี่นะคะเยอะๆหน่อย เห็นไหมคะตะแคงโอเค ค่ะเนี่ยเราก็จะตะแคงนะคะตะแคงตะแคงตะแคงเอียงนะคะมุมด้านซ้ายนะคะขึ้น เห็นไหมคะ หลังจากที่เราตะแคงแบตเตอรี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้แนวผมประมาณนี้เลยคือเราแค่เชื่อมเฉยๆนะคะเราไม่ต้องตัดสั้นมากนะ เนี่ยนะคะเราแค่เชื่อมตรงนี้รากไซก็ยังอยู่นั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าให้มันบีบเข้าไปนิดนึงนะคะทีนี้เราก็ไล่ไปเลย ไล่ไปเลยนะคะ ให้มันดูเรียบร้อยนิดนึงนะคะเราก็เผยๆขึ้นไปนะคะไม่ต้องกดนะ ไม่ต้องกดให้ถึงชั้นด้านในนะคะเราแค่เผยๆขึ้นไปนิดเดียว ให้มันดูเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักเรียนอยู่ เผยๆขึ้นไปนะคะ ทำไปเลยขอบล่างนะคะ
เรียนที่
ไหมคะลักษณะแบ่งผมก็แบ่งผมลักษณะอะไรทิ้งชายโดยรอบ นะคะทิ้งชายโดยรอบ ก็ไถขึ้นไปนะคะ ตะแคง เอียงตะแคงได้เลยนะคะ เอียงซ้ายเอียงขวาได้เลยนะคะเห็นไหมคะมุมด้านนี้เพื่อนๆก็ตะแคง ตะแคง ก็ตะแคงเหมือนด้านนู้นเลยค่ะ นะคะตะแคงไปเลย นะคะ ตะแคงเลย มาด้านนี้ก็ขึ้นทรงเหมือนเดิมเลยค่ะไถขึ้นไปตรงๆเลย ข้างๆจะได้ไม่ป่องไม่พองนะคะช่วงอะไรระวังตรงช่วงรอยต่อ นะคะตรงนี้ไถแนบไปเลย เนี่ยตรงขอบตรงเนี้ยไถให้สุดนะไถให้ถึงถ้าเพื่อนๆทิ้งผมตรงนี้ไว้ยาวเกินนะตรงเนี้ยปกลงมาตรงเนี้ยมันจะดันทำให้ผมตรงเนี้ยพองยิ่งดูแลพองเข้าไปอีก นะคะเราก็จะกดให้มันแนบนิดนึง ตรงเนี้ยก็ตะแคงเอานะเพื่อนๆตะแคงเอาไปออกแบบได้เลยนะตามความเหมาะสมได้เลย ไม่ต้องทำเหมือนอูก็ได้นะคะไปออกแบบเอา ไถเน้นย้ำขยี้ขยี้อ่ะทีนี้ ฟันรองเสร็จแล้วเราก็จะใช้ ตีนผมเบอร์อะไรทีนี้ เบอร์ 1.5 ก็ได้ เก็บตีนผมนิดหน่อยตะแคง ให้มันบาง เห็นไหมคะ ตัดแล้วก็หงายออกนิดเดียว เนี่ยช่วงตีนผมด้านหูตรงนี้ขึ้นมาประมาณ1 เซนเอง แล้วก็โค้งนะคะโค้งนิดเดียวเชื่อมนิดเดียว ตีนผมนี่ก็เหมือนกันขอโทษนะคะน้องอาร์ตเอียงนิดนึง เนื่องจากอะไรลูกค้ามีอะไรมีหนังนะคะมีเนื้อ เราก็ตะแคงนิดนึง ให้มันเชื่อมกันเพราะน้องไม่เอาสั้น นะคะตัดให้มันเชื่อมกัน นิดเดียว ไม่เป็นไรนะติดแมสเดี๋ยวตัดไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวเล็กมาเก็บรายละเอียด นะคะนี่เห็นไหมเสร็จแล้ว ข้างหลังก็ไถขึ้นไป ขึ้นไปคว่ำ นี่ ไม่ต้องสูงนะไม่ต้องสูงก้มนิดนึงค่ะน้องอาร์ต ใช้มุมเข้าใช้มุมเข้านะคะตวัดขึ้นไป เก็บตีนผมนิดเดียว นะคะ นี่ ตวัดขึ้นไป นะคะเห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้ว ได้แล้วโค้งไป โค้งไป จอนจำได้ไหมฝั่งนู้นตะแคง จอนเอียงตะแคง ตะแคงเชื่อมเฉยๆแคงเชื่อม โอเคไหมเพื่อนๆ ทีนี้ เราจะใช้ตัวนี้แหละเก็บรายละเอียดเล็กน้อยก่อนนะ เก็บ เห็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยคมนะ เอาหวีทาบนะคะ หวีรองแล้วก็ตัดส่วนเกินออก ป้ายหน้าป้ายหลังป้ายซ้ายป้ายขวาได้เลยโค้ง โค้งรอบหู โค้งไป เก็บไป เก็บรายละเอียดหลังจากที่เราไถเสร็จแล้วนะคะมันจะมีลายๆนะ เก็บไปเลย เอาหวีรองสักเล็กน้อยนะคะ มันจะได้เชื่อมกับลายเบอร์ 1.5 ที่เราไถตีนไว้เมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้มันจะดูหนาแน่นไปใช่ไหมตรงเนี้ยเราก็ช้อนตามลายผมเลยเอียง ไถ สันหวีแนบปลายหวีนิดเช็ด ปลายหวีงัดออก เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ยตรงนี้พองไปนิดนึงนะอ่ะ พับหูลง เนี่ย เกานิดนึง โอเคไหมโอเคแล้ว เห็นไหมคะตีนผมข้างล่างก็อะไรไม่สั้นมากนะคะน้องก็ดูไม่เคอะไม่เขิน มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ เอาหวีแนบ ตัดตีนออกนิดนึง มันยาว มันยาวเป็นลายๆ ก็ไม่ถนัดใช้หวีก็ใช้ฟันรองนะคะเป็นตัวช่วยนะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็สำหรับ ช่างรุ่นใหม่ๆนะ เอียงนิดนึงนะคะ เนี่ยตัดแค่นี้เองธรรมชาติธรรมชาตินะคะง่ายๆนะ บางคนเก่งหวีก็ขึ้นหวีเลยปืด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 มันก็จบแล้วนะคะ น้องอาร์ตเขามีอะไรลายขนเยอะ อ่ะทีนี้น้องอาร์ตก้มเยอะๆค่ะ เดี๋ยวจะเก็บตีนผมตรงนี้นะให้มันสวยๆกว่านี้นิดนึงให้มันเชื่อมกว่านี้นิดนึง เพราะมันเป็นรอยอะไรรอยตัดแบตเตอเลี่ยนเพราะว่าน้องอาร์ต ลูกผมตรงนี้เยอะและอีกอย่างหนึ่งเป็นผมที่อะไร มันย้อนนะคะ ใช้ 0.5 นะแต่ปรับฟันลงสุดเลย เอามุม เซาะเข้าไปนิดเดียว ตวัดขึ้นไม่ให้เห็นขอบเฉยๆมุม แทงขึ้นไปไม่ให้เห็นขอบ นิดเดียว ลบขอบ เนี่ยแค่นี้ก็เอาละนวลละ ดีขึ้น ตวัดตวัดเผยๆ ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็เช็ค balance ดูดิว่า จุดที่จะเช็คอะไรหนึ่ง ขมับสองด้านหลังตรงเนี้ยว่ามันพองไหม มองกระจกนะคะอุใช้กระจกนะคะตรงเนี้ยมันยังพองนิดนึงนะคะ เราจะใช้หวี แนบ นะคะลอยนิดนึงแล้วก็ปาดออกเลย เอียงมองกระจกอ่ะยังไม่หาย ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่หมดเอาอีก ค่อยๆปาดทีละนิดทีละนิด หายแล้ว นะคะทีนี้เรามาซอยด้านบนกัน ก่อนที่จะซอยด้านบนเราก็กันขอบให้น้องเขานิดนึง นะคะเอาตัวเล็ก นะคะแต่ง ใหม่ กำหนด เส้นจรใหม่ นะคะ
แต่เรื่อง
มาดูฝั่งนี้
ข้าวแล้วก็ ครับ เราที่
กำหนดเส้นให้เขาใหม่ นะคะยิ่งเราถ่ายธรรมชาติเส้นจะเห็นชัด นะคะโอเคเดี๋ยวเราปัดเสร็จผมนะคะเดี๋ยวเราก็ ทำการฉีดน้ำซอยด้านบนได้เลย
ราคา
ฉีดน้ำนิดนึงนะ เพื่อให้ผมมันไม่ฟุ้งกระจายนะคะ
อะไรบ้าง ตรงก่อนถึงสะพานใหญ่สะพานใหญ่
ถ้าอุขอเริ่ม สับบางก่อน
อ๋อจะมีมันระดับที่มันจะมี
สับบางไปก่อน
ไอ้คอมโบจะมีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ไอ้โตสาม
เนี่ยมันยาวมาก
แล้วก็ฟิวเจอร์แล้วก็ฟิวเจอร์
แล้วก็หนาด้วย
อ่า
มา
มีนี่ไว้ เครื่องฉีดน้ำเรียนสูตรแล้วก็เลยโตครับ
เสร็จแล้วเราก็ซอยด้านบนเลย ทีนี้การซอยด้านบนนะคะ ง่ายๆเลย หลักง่ายๆเลยเพื่อนๆมาดู เราหวีลงมาให้หมดเลย เห็นความยาวด้านหน้าไหมคะ อันนี้น้องอาร์ตเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไปตรงนี้เนาะ
ครับผม
เนาะไม่ต้องไม่ประมาณนี้นะ
ครับผม
ตัดเลย เขาไม่อยากได้สั้นนะ เด็กวัยรุ่น ตัดกำหนดความยาวก่อน3 step นะคะ ง่ายๆ เพื่อนๆ ตัดกำหนดความยาว เนี่ย ตัดกำหนดความยาวจะใช้อะไรก็แล้วแต่ จะใช้หวีใช้มือได้หมดเลย หลับตานิดนึงครับ กำหนดความยาวด้านหน้า หวีหากรอบทรง ตัดลักษณะซิกแซกนะคะหวีหากรอบทรงเห็นไหม ตัดตรงๆก็ได้อ่ะ เนี่ยตัดมุมออก หวีหากรอบทรง ตัด ตรงนี้ทำไมเอียง รักษาความอะไรความทุย เนี่ย เห็นไหมแล้วก็ไปเรื่อยๆเลย ตัดไป ตัดไป เนี่ยลองดูว่ามันแบบไหนเหมาะสมเนี่ยอย่างเงี้ยยาวไปใช่ไหมคะเราก็ช้อนขึ้นแล้วสับออกเลย ตัดความยาวออกเลย ตัดลักษณะซิกแซกฟันปลานะคะให้มันเหมือนรองทรงสูงอ่ะแต่เราตัดด้วยอะไรกรรไกร นะคะมันก็จะเหมือนรองทรงสูงนะคะแต่เราตัดด้วยกรรไกรเราไม่ได้ตัดด้วยแบตเตอรี่ เห็นไหมเสร็จแล้วข้างนี้อ่ะมาข้างนี้ อะไร หวีหากรอบทรงแล้วก็ตัด นะคะ ยกขึ้น90องศาแล้วก็ตัดหวีลงผมมันก็จะทำไม ไล่เรียงกันอัตโนมัติ นะคะเอียงไปหวีออกนิดเล็กน้อยนะคะสับ deep cutting ด้วยซิกแซกด้วย ตัดเลย เราก็ตัดให้มันอยู่ในขอบทรงที่เราต้องการกำหนดลูกค้ากำหนดไว้นั่นแหละ เห็นไหมคะอ่ะหวีหากรอบทรง ตัด มาเชื่อมด้านหน้าเห็นไหมตัดออกเนี่ย หวีหากรอบทรงตัด เดี๋ยวทีเนี้ยพอหวีหากรอบทรงตัดแล้วไปไงต่อ เชะตัด3แถวแนวขวาง ตัดเลย นะคะเราก็จะได้กรอบทรง อะไรผมหวีแล้วตกอะไรเหนือไปหูชนไปหูพอดี อ่ะเราก็หวีหาอะไร3แถวแนวขวาง เกณฑ์ความยาวอยู่ไหนคะอยู่ด้านหน้านี่นี่เกณฑ์ตัดเลย แถวที่หนึ่งแถวที่สอง และแถวที่อะไรสาม เก้าอี้ barber มันสูงเนาะเพื่อนๆถ้าอย่างช่างผู้หญิงก็อาจจะเป็นแบบเก้าอี้ barber เก้าอี้เขาเรียกอะไร barber แคะหรือไม่ก็เป็นเก้าอี้ใช้เก้าอี้ซาลอนก็ได้นะ แต่มันก็จะไม่เป็น barber ใช่ไหมแต่เราก็สบายๆได้เลย เนี่ยอย่างอุดตัวไม่สูงมากอุก็จะ เอี้ยวมือเยอะนิดนึง เนี่ยตัดมุมออก แต่แถวแนวตั้ง ตัดเลย ซีกหน้าเราจะโน้มไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ ยิ่งพวกทรง undercut two block ที่จะต้องใช้ความทุยเนี่ย ซีกหน้าเราจะโน้มไปด้านหน้าให้หมดเลย แล้วก็แบ่งเป็นเหมือนกีบส้มนะคะ ตัดเลยวนตัดรอบศีรษะ ให้ผมเกิดการ layer นะคะ เป็นชั้นๆ ตัดไปเรื่อยๆ แบ่งเค้กกีบส้ม นะคะอันเดียวกัน พอมาถึงซีกหน้าอะไรโน้มมาด้านหน้า นะคะตัดมุมออก โน้มมาซีกหน้า ตัดมุมออก โน้มมาด้านหน้า ตัดมุมออก นี่เสร็จแล้ว เราก็จะได้ผมซอยนะคะ ที่ดูสั้นเป็นธรรมชาตินะคะ มันหนาไปนะขอบ แล้วก็ตัด มา เห็นไหมคะขอบตรงเนี้ยที่มันหนานะคะเราก็เอียง ตัดลักษณะเฉียงๆนิดนึงนะอย่าตัดขอบๆตรงๆนะตัดเฉียงๆนะคะเพื่อนๆมันจะได้ดู smooth นะคะดู soft ตัดแบบอะไร over scissor comb cut ขึ้นไป ตัดเฉียงๆเดินตามมาเลยค่ะตากล้องเดินตามมาเดินตามกรรไกรมา ปลายๆพยายามสับ ให้มันพิ้วๆเนี่ยมันยาวใช่ไหมอูก็ใช้กรรไกรฟันเนี่ยสับย้ำๆให้มัน ขาดเนี่ย ด้านหน้าดูดิ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทรงนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเป่าดูทรงกัน หลับตานิดนึงครับพี่ปัดเสร็จผมให้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธี เซตทรงนะ เราก็จะ เป่าแห้งแล้วก็หวีให้เข้าทรงให้เรียบร้อยเหมือนลูกค้าไปสระเองที่บ้านก่อนรอบแรกนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเป่าเซต ดีขึ้นไหม น้องอาร์ตดีขึ้นไหม เรียบร้อยขึ้นนะ ดูด้านหลังอีกนิดนึง
ไม่สวยนะ เดี๋ยวเราแต่งหน้าที่เลยเอาแบบ
กระจกให้น้องอาร์ตดูก่อนเนี่ยค่ะก็เป็นเหมือนรองทรงสูงนะ สั้นหน่อยนึงแต่ก็เรียบร้อยแต่ไม่สั้นมากเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีผมอยู่นะคะด้านในจะสั้นด้านนอกจะยาวปิดนะคะ เดี๋ยวเราก็ มาจัดทรงนิดหน่อยนะคะ ด่วนๆควิกๆเลย ใส่มูสนะคะเสยมาก่อน ใส่มูสเสยมาก่อน นะคะสเปรย์น้ำเกลือ ให้มันอยู่ทรงนิดนึง เราไม่ต้องใส่สเปรย์แข็งเลยถ้ามีสเปรย์น้ำเกลือ เสร็จแล้วเราก็ ทำการเป่านะคะไดโดยใช้อะไรหวีกระดูก นะ เปิดความแรงแค่ครึ่งเดียวนะคะความร้อนเต็มที่ได้เลย หวีลักษณะเสยๆไปด้านหลังนะคะให้ดูเรียบร้อยดูหน้าสะอาดสะอ้าน นะ มันจัดได้หลายแบบนะเพื่อนๆทรงเนี่ย จะจัดแบบมีแสกก็ได้นะคะจะจัดเป็นหน้าม้าก็ได้ได้หมดเลย ถ้าจะหวีให้ข้างหน้ายกนะคะดึง หวีไปดึงกลับมาแล้วก็ตวัดออก ในผมด้วยมือก็ได้ โอเค เสร็จแล้วนะคะเราดูทรงเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีอะไร นะคะเราก็ทำการใส่อะไร แว็กสเปรย์ได้หมดเลยเพื่อนๆอยากใส่อะไรก็ใส่ได้หมดเลย
ไป
ใช้กระจก นะคะกระจกเห็นไหมหลังจากที่เราไดยกโคนด้านหน้า เห็นไหมหน้าน้องก็จะดูสูงขึ้น นะคะดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะแลดูไม่อ้วน นะคะมันก็เหมือนทรงอะไรลองทรงสูง นะคะเป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องอาร์ตนะคะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะเราขออนุญาตทุกท่านนะคะท่านไหนไม่ให้ถ่ายเราก็ไม่ถ่ายนะคะ เนี่ยค่ะจัดทรงให้ไปโรงเรียน เห็นไหมคะก็จะเหมือนรองทรงสูงธรรมชาติ นะคะร้านกำเนิดซาลอนนะคะตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน52นะเข้าซอยมาไม่เกิน50 เมตรนะร้านจะอยู่ขวามือนะคะมีป้ายเคอรี่สีส้มนะ เขียนว่ากำเนิดซาลอนนะคะ สำรองคิวได้ทุกวันนะคะก็ จันใหญ่นะคะ กำลังตัดนักเรียนอยู่กำลังสอนนักเรียนอยู่นะคะจันใหญ่ตัดผมหัวละ 1,000 บาทนะคะช่างอุ800นะคะ ให้โทรสำรองคิวล่วงหน้าสัก 2-3 วันนะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนนะคะคอร์สเรียนตัดซอยนะหญิงชายนะ โทรมาสอบถามข้อมูลนะคะรายละเอียดนะคะที่เบอร์ 0819856234 และ 0625483999 นะคะ ได้ทุกวันเวลาทำการนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องอาร์ตนะคะก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะแล้วก็ได้งานดีๆนะคะมีคนรักใคร่นะคะ เฮงๆรวยๆ <laughs> อ่ะเพื่อนๆดูทรงกัน ก็ประมาณนี้นะคะ มันเซตได้หลายแบบเราจะแสกกลางก็ได้แสกข้างก็ได้นะคะจะย้อยข้างหน้า ก็ได้จะเสยมาข้างหลังลักษณะนี้ก็ได้นะคะโอเคลาไปก่อนได้เวลาแล้วนะคะน้องอาร์ตจะต้องไปเรียนต่อแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ